ตอนที่8จ้า ตอนสุดท้ายของอัตถกโถจาร บั้งไฟพญานาค นิทานเรื่องพญานาค ฟังสบายๆเพลินๆ เกี่ยวกับนาคที่มาพ่นบั้งไฟ เรามาศึกษาการลงโทษของพญานาคในแม่น้ำโขง ว่ามี กี่วิธี มีหลายวิธี ตามลำดับ ดังนี้ วิธีที่หนึ่ง สำหรับโทษเบา ให้ไปรับเวรมากขึ้นเป็นพิเศษ เช่น ให้เพิ่มเวลาในการตรวจเข้าเวรยาม หรือ เพิ่มเวลาในการเข้ารับใช้ โดยมีเวลาพักน้อยลง ดังคดีตัวอย่างคือ ครั้งหนึ่ง นาคบริวารตนหนึ่ง มัวแต่บริโภคกามกับภรรยานาคสาว ที่วิมานในที่พักของตน จนลืมเวลาเข้าเวร คือรักกันมาก รักจนลืมเวลา แล้วก็ไม่ได้มาเข้าเวรตามหน้าที่ที่รับผิดชอบ หัวหน้าบริวาร จึงทำโทษ โดยการเพิ่มเวลาในการเข้าเวรมากขึ้น อยู่ไปนานๆขึ้นไป คือแทนที่อยู่สักวันก็ไป2 วันอะไรอย่างนี้ หรืออีกคดีหนึ่ง มีนางนาคมารวิกาสาวตนหนึ่ง กินอาหารมากเกินไป จนเผลอหลับ และด้วยความเมาในอาหาร จึงหลับเป็นเวลานานหลายวัน ทำให้ไม่ได้ไปเข้าเวรของตน หัวหน้าบริวารจึงสั่งลงโทษ โดยการเพิ่มเวลาในการเข้าเวรมากขึ้น วิธีที่สอง สำหรับโทษที่หนักขึ้นมา ให้ไปเฝ้าสถานที่หรือพระพุทธรูปหรือสถูปโบราณ พญานาคที่ถูกทำโทษโดยให้ไปเฝ้าสถานที่นั้นๆจะต้องทำตามอย่างเคร่งครัด และห้าม คิดหนีโดยเด็ดขาด เพราะเป็นจารีตที่ถูกกำหนดขึ้นของสังคมพญานาค หนีก็จะต้องมีโทษหรือหนีก็จะอยู่ในหมู่ไม่ได้หรือหนีจะอะไรอีกตั้งเยอะแยะ มันเป็นจารีตประเพณี เหมือนกฎมนเทียนบานอะไรอย่าง ของสังคมพญานาค ถ้านาค ที่ถูกลงโทษ ไม่ทำตาม จะต้องถูกขับออกจากเมืองเห็นไหม ไปอยู่ในสังคมก็ไม่ได้ ไปเลย ส่วนผู้ปกครองจะมอบหมายให้หัวหน้าเขต หรือผู้ช่วยหัวหน้าเขต คอยตรวจตราอยู่เป็นระยะระยะ แต่ไม่ถึงกับไปคอยเฝ้าอยู่ตลอดเวลา คุมห่างๆงั้น มันเป็นจารีตประเพณี ตรวจตราอยู่เป็นระยะระยะกันไป แต่ไม่ถึงกับคอยเฝ้าอยู่อย่างนั้น โดยจะให้เจ้าหน้าที่คอยส่งอาหารให้ จนกว่าจะพ้นโทษ ส่งอาหารให้ วิธีการส่งอาหาร พญานาคที่มีหน้าที่ส่งอาหาร จะคอยเนรมิตอาหารให้กับพญานาคที่ถูกลงโทษ โดยดวงแก้วที่คอวับวับเพราะของตัวเองวับวับไม่ได้ วิธีที่สาม สำหรับผู้ที่มีโทษหนักขึ้นไปอีก จะถูกลงโทษโดยการให้เข้าไปจำศีลหรือกักบริเวณ ที่ให้ทำเช่นนี้ เพื่อให้สงบสติอารมณ์และสำนึกผิด ค่อยทำไง จำศีล การให้จำศีลเช่นนี้ ผู้ถูกลงโทษจะถูกให้อดอาหาร ถ้าหากสามารถสงบสติอารมณ์ได้ มีจิตใจสงบไม่ฟุ้งซ่าน ก็จะสามารถอยู่ได้จนครบกำหนด คือต้องใจสงบ แม้อดอาหารก็อยู่ได้เหมือนปลาเหมือนกบจำศีล ต้องสงบนิ่งๆ แล้วจะบ่หิว บ่หิวบ่กระหาย ไปเรื่อยๆจิตใจ ต้องสงบต้องนิ่งเพราะต้องโดนอดอาหารนะจำศีลเนี่ย ลักษณะเช่นนี้คล้ายๆกับกบหรือปลาจำศีลในฤดูแล้ง การทำงานของร่างกายก็จะน้อยลง การเผาผลาญอาหารก็จะต่ำ สามารถอยู่ได้โดยไม่ต้องทานอะไรตลอดฤดูร้อน แต่ถ้าหากว่าไม่สามารถจะสงบสติอารมณ์ของตนเองได้ ธาตุไฟก็จะแตกหรือตายเพราะอดอาหารในที่สุด ต้องจุติไปเลยวับไปเลย เพราะฉะนั้นตอนจำศีลนี่ต้อง ใจต้องสงบ การจำศีลก็เพื่อสำนึกผิดนี้ ต่างจากการจำศีลเพื่อรักษาศีลของพญานาคโอคินทร และบริวารที่ขึ้นไปจำพรรษาที่แม่น้ำโขงนะคนละเรื่องกันนะ จำศีลอันแรกคือจำใจจำศีล แต่อันหลังนี่เต็มใจจำศีลมันคนละอย่างกันนะ จำใจจำศีลนั่นมันอย่าง เต็มใจจำศีล อย่างพญานาคโอคินทรและบริวารที่ขึ้นไปจำพรรษาที่แม่น้ำโขง ตรงที่การจำศีลเพื่อรักษาศีลนั้นสามารถกินอาหารได้ ถ้าต้องการกิน และไม่ถูกกักบริเวณ แต่จำใจจำศีลนั้นกินบ่ได้ ส่วนการจำศีลเพื่อให้ ดวงแก้วและสมบัติเกิดขึ้นนั้น อีกแบบหนึ่งนะ เป็นการจำศีลแบบระยะสั้น บางครั้ง1 วันบ้าง3 วันบ้าง5 วันบ้าง7 วันบ้าง ส่วนวิธีที่4เป็นการลงโทษที่ร้ายแรงที่สุด สำหรับนาคที่ทำความผิดมาก เช่น คดีนาคจอมเจ้าชู้ที่ผ่านมา การตัดสิน ต้องพิจารณาจากจุตินิมิตของนาคตนนั้นด้วย ว่ามีลักษณะเศร้าหมองหรือไม่ ต้องประกอบกันด้วย ความผิดกับกำลังจะหมดบุญมีจุตินิมิตเกิดขึ้น ถ้าจุตินิมิตชัดเจนก็จะส่งตัวไปยังยมโลก โดยวิธีการจะแจ้งไปยังเจ้าหน้าที่เขต เจ้าหน้าที่เขตก็จะส่งตัวไปให้กับเจ้าหน้าที่ที่ไปช่วยราชการพิเศษที่ยมโลกในสายนาคอีกทีหนึ่ง เจ้าหน้าที่ยมโลกที่มาจากสายนาค จะถูก ส่งไปช่วยราชการ เพราะหน้าที่หลักคือกุมภัณฑ์ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ยมโลกก็จะพาไปหาพญายมราช ถ้ามีพญานาคชั้นสูงที่มาช่วยราชการพิเศษเป็นพญายม ก็จะไปมอบให้พญายมท่านนั้น ถ้าไม่มีก็จะมอบให้กับพญายมที่เป็นกุมภัณฑ์ตามปกติ คือเขาจะให้เกียรติกัน หลังจากนั้นพญายมจะตัดสินบุญบาปไปตามหลักเกณฑ์ของยมโลกต่อไป พญานาคใต้แม่น้ำโขง เป็นพญานาคระดับภูมิเทวา ซึ่งมีอายุแตกต่างกันตามกำลังบุญ ในกำเนิดโอปปาติกะจะมีอายุ 5,000 ถึง 10,000 ปี พญานาคจะเกิดในกำเนิดสังเสทชะ เกิดจากเหงื่อไคลหรือน้ำที่หมักหมมจะมีอายุ 1,000 ถึง 1,500 ปี กำเนิดชลาพุชะ หรือเกิดในครรภ์ ประเภทงูเทพ หรืองูเจ้าที่เราคุ้น จะมีอายุประมาณ100ไม่เกิน500ปี งูตัวใหญ่ๆกำเนิดอัณฑชะหรือเกิดในฟองไข่ คืองูสามัญ จะมีอายุ10 20 ปีบ้างบางตัวถึง30 ปี อาจมีคำถามเกิดขึ้นว่า ทำไมบั้งไฟพญานาคจึงมีเฉพาะที่แม่น้ำโขง แม่น้ำของ ที่อื่นไม่มีหรือ นี่อาจจะมีคำถามเกิดขึ้น ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะพญานาคที่แม่น้ำโขง เป็นสัมมาทิฏฐินับถือพระรัตนตรัย เมื่อถึงวันมหาปวารณา พญานาคในแม่น้ำของ จะนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขณะเสด็จลงจากดาวดึงเทวโลกและเกิดปิติ จึงพ่นดวงประทีปขึ้นมาเป็นพุทธบูชา นี่พญานาคนี่ ใครเห็นก็โอ้ปรารถนาจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งสิ้น เห็นท่านเสด็จลงมา จากดาวดึงเห็นไหมจ๊ะ ส่วนพญานาคใต้แม่น้ำคงคา ใต้แม่น้ำเน